แม็ค วีรคณิศร์ขอโทษแล้ว โดนขุดคลิปทำตัวไม่เหมาะสม เจอขุดคลิปเก่าสมัยโปรโมทละครมักกะลีที่รักเมื่อปี 2565 ที่ชาวเน็ตมองว่ามีคำพูดกับการกระทำบางอย่างไม่เหมาะสม กับหลิงหลิงศิริลักษณ์นางเอกของเรื่องทำให้เกิดกระแสดราม่าทางทวิตเตอร์ X ทันที งานนี้ทำเอาแม็ค วีรคณิศร์ กาญวัฒนกุลอยู่เฉยไม่ได้ต้องออกมาชี้แจงเป็นการด่วนพร้อมขอโทษหากการ กระทำดังกล่าวทำให้หลายคนไม่สบายใจ แต่ยืนยันเจตนาว่าแค่อยากให้รายการสนุก งานนี้ก็ได้พูดคุยกับหลิงหลิงอีกครั้งและอีกฝ่ายไม่ได้ติดใจอะไร โดยแม็ค วีรคณิศร์ได้โพสต์ภาพข้อความเพื่อชี้แจงเรื่องราวทั้งหมด จากเหตุการณ์ที่ให้สัมภาษณ์ของผมกับน้องหลิงหลิงเพื่อโปรโมทละครเรื่องมักกะลีที่รัก ที่ได้ออนแอร์ไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว ผมกับหลิงเองและเพื่อนๆนักแสดงในกองหลายคนเราสนิทกันมากและนับถือกันเป็นพี่น้องอย่างสนิทใจ ทั้งผู้จัดทีมงาน และนักแสดงเราแค่อยากให้การสัมภาษณ์ของเราทำให้รายการสนุก เพราะผมรักละครเรื่องนี้มากครับ หากทุกคนได้ดูบทสัมภาษณ์โดยรวมจริงๆ จะเห็นว่ามันไม่มีอะไรเลยครับ และการถ่ายทำของรายการทุกอย่างเป็นทางการผ่านการพิจารณาจากทางช่อง 3 แล้วครับ ในส่วนตัวผมได้คุยกับหลิงเองอีกครั้ง น้องเองก็ไม่ได้ติดใจอะไร แต่ถ้าการกระทำของผมมันทำให้ใครไม่สบายใจ หรือไม่เหมาะสม ผมก็ต้องขอโทษและจะระมัดระวังในการให้สัมภาษณ์ให้มากขึ้นครับ สุดท้ายขอขอบคุณทุกคำติชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นอกจากนี้แม็ค วีรคณิศร์ยังได้โพสต์ข้อความอีกว่าทุกวันนี้ผมเองขอเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขง่ายๆ อยากดูแลคนที่เรารัก และรักเราให้ดีที่สุดและอยากทำให้มันสร้างสรรค์มากๆครับ เพราะมองเห็นว่าเวลาในชีวิตคนเราไม่ได้ยาว อยากเก็บเกี่ยวช่วงเวลาดีๆ และทำเรื่องดีๆ ให้กันไว้หวังว่าจะสร้างพลังงานดีๆ ให้กับทุกๆคนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ